สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือรายการว้าปความคิดพื้นที่ที่จะพาคุณไปสำรวจไอเดียสุดล้ำ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อโลกไปตลอดกาล เอาละครับ คุณลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าสิ่งมีชีวิตที่เคยเป็นราชาแห่งโลก อย่างไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ และมันยังอยู่ร่วมกับเราตอนนี้ โลกที่เราเดินเล่นอยู่ทุกวัน จะกลายเป็นสวนสัตว์ของ t-rex หรือเปล่า วันนี้เราจะมาว้าปความคิดกันว่า ถ้าไดโนเสาร์ยังมีชีวิตอยู่ในยุคของเรา จะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ ย้อนกลับไปเมื่อ 66 ล้านปีก่อน ดาวตกขนาดยักษ์พุ่งชนโลกที่แถบเม็กซิโก แรงระเบิดเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ หลายล้านลูกระเบิดพร้อมกัน ฝุ่นควันขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ บังแสงอาทิตย์ทั่วโลกเป็นเดือนเดือน และนั่นคือวันสิ้นโลกของไดโนเสาร์ แต่ถ้าดาวตกลูกนั้นเฉียดไปนิดเดียว หรือมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย ทีนี้แหละครับ ความวุ่นวายจะเริ่มต้น ถ้ามันยังอยู่ เราจะอยู่ที่ไหนคำถามแรกเลยนะครับ ถ้าไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ มนุษย์อย่างเราจะยังได้เกิดไหม นักบรรพชีววิทยาหลายคนบอกว่า อาจจะไม่ เพราะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตอนนั้น ยังเล็กจิ๋วขี้กลัว หลบอยู่ใต้ดิน อยู่กันแบบอยู่ให้รอดไปวันๆ มีไดโนเสาร์วิ่งอยู่ข้างบนทั้งวัน ใครจะไปกล้าออกมา ถ้ามันยังครองโลกอยู่ มนุษย์เราอาจไม่มีโอกาสวิวัฒนาการเลยก็ได้ หรือถ้าเกิดมาได้ เราคงต้องใช้ชีวิตแบบสัตว์หนีภัยตลอดเวลาครับ ตื่นมาก็ต้องเช็คข่าวว่าวันนี้แถวนี้มีt-rex หรือยัง <laughs> สมมุติว่ามนุษย์เรายังวิวัฒนาการมาได้ แล้วมาอยู่ร่วมกับพวกมันนะครับ ชีวิตเราจะเป็นยังไง คงไม่มีตึกสูงกลางเมือง เพราะโดนชนทีเดียวพังเรียบแน่ ๆ เราน่าจะอยู่ในโดมกระจกขนาดยักษ์ ที่กันเสียงกันแรงสะเทือนได้ หรือไม่ก็สร้างเมืองใต้ดินแบบชั้นๆ ผมจินตนาการถึงรถไฟฟ้าใต้ดินที่วิ่งหลบพวก velociraptor ข้างบน อะไรมันจะลุ้นขนาดนั้นล่ะครับ <laughs> ยังมีคำถามที่ว่า เราจะเลี้ยงไดโนเสาร์แบบในหนังได้จริงเหรอ นักวิทยาศาสตร์บอกว่า ไดโนเสาร์บางตัว ฉลาดกว่าที่คิด velociraptor มีพฤติกรรมเป็นฝูง สื่อสารกันได้และมันเรียนรู้จากประสบการณ์ ถ้าเราพยายามเลี้ยงพวกมันเหมือนสัตว์เลี้ยง ไม่แน่นะครับ วันหนึ่งมันอาจจะเลี้ยงเรากลับก็ได้ แล้วเศรษฐกิจยุคไดโนจะเป็นยังไง ลองคิดดูว่าเศรษฐกิจจะหมุนรอบอะไร Dino Tourism ธุรกิจเปิดซาฟารีพาไปดู T-Rex แบบใกล้ชิด บางบริษัทอาจจับพวกกินพืชมาใช้ลากของเหมือนช้าง หรือสกัดโปรตีนจากไข่ไดโนเสาร์มาทำอาหารเสริม แต่มันจะกลายเป็นความเหลื่อมล้ำแบบใหม่ไหมครับ คนรวยมีไดโนเสาร์ส่วนตัวใช้บินไปทำงาน คนจนต้องแอบอยู่ในหลุมเพื่อเอาตัวรอด แล้วถ้าไดโนเสาร์มันฉลาดขึ้น เราจะรอดไหม นี่คือ part ที่หลอนที่สุดครับ มีบางทฤษฎีสมมุติว่า ถ้าเวลาผ่านไปอีก 66 ล้านปี ไดโนเสาร์บางสายพันธุ์อาจวิวัฒนาการมีสมองใหญ่ขึ้น มีระบบสื่อสารเหมือนปลาวาฬ ล่าเป็นทีมแบบหมาป่า บางตัวอาจฉลาดเท่ามนุษย์ หรือฉลาดกว่า และถ้ามันมีภาษาของมันเอง เราจะรู้ตัวไหมว่าเราคือเหยื่ออยู่ในเขาวงกต ฟังดูเป็นพล็อตหนังแต่จริง ๆ แล้ว นักบรรพชีววิทยาเคยตั้งคำถามไว้จริง ๆ ครับ ในปี 1982 นักบรรพชีววิทยาชื่อ Dale Russell เคยสมมติสิ่งมีชีวิตชื่อ Dinosauroid ที่หน้าตาคล้ายมนุษย์ แต่มาจากการวิวัฒน์ของ Troodon ไดโนเสาร์ที่ฉลาดที่สุดชนิดหนึ่ง โลกอาจจะกลายเป็นดาวของพวกมันแทนเรา สรุปส่งท้าย ท้ายที่สุดเราโชคดีแค่ไหนที่มันสูญพันธุ์ไปแล้ว ถ้าไม่มีดาวตกวันนั้น มนุษย์อาจไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ เราอาจไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีพอดแคสต์แบบนี้ ไม่มี YouTube ไม่มีแม้กระทั่งภาษา และไม่มีผมที่มานั่งเล่าให้คุณฟังแบบนี้ด้วยครับ บางครั้งการสูญพันธุ์ของสิ่งหนึ่ง อาจเป็นการเริ่มต้นของอีกสิ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วมากระตุกต่อมความคิดกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ